สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนโหลด Cheat Engine เนาะเพราะว่าช่วงนี้มีคนแบบทักมาบ่อยมากในคอมเมนต์ว่าโหลดโปรแกรมยังไงจริง ๆ มัน หาดูใน YouTube เอาก็ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยววันนี้พาทำเดี๋ยว น่าจะ ง่ายกว่า เดี๋ยววันนี้จะพาทำแบบ รีบๆเลย แบบไม่ต้องสนใจไม่ต้องอธิบายรายละเอียดเยอะแยะ โอเค เราก็เขียนไปเลยว่า Cheat Engine อ่ะแล้วเราก็ search ไปนะครับ แล้วเราก็กด Cheat Engine อ่ะเสร็จปุ๊บ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด Cheat Engine เราก็กดดาวน์โหลด โอเค ไฟล์มันเด้งขึ้นมา โอ้ยสองไฟล์ อ่าเราก็ลบไปอันหนึ่ง เราก็น่ะรอโหลดเสร็จ อ่าหลังจากมันโหลดเสร็จใช่ไหม เราก็ไปที่โฟลเดอร์ หรือเปิด เปิดแบบ เปิดโปรแกรมอะไรก็ได้ setup มาเลยก็ได้ แล้วก็กดนี่ yes ไปเลย <coughs> มันไม่มีภาษาไทยนะ ก็อังกฤษไป กดโอเค เสร็จปุ๊บ รอสักครู่ หายไปไหนแล้วเนี่ย อ่า อยู่นี่ แล้วกด next skip all ไปเลย อันนี้พาโหลดแบบรวบรัดเลย ไม่มีอะไรเยอะแยะเลย มันมันโหลดง่ายมากทุกคน เสร็จปุ๊บแล้วก็ finish ไปเลยครับ พอ finish เสร็จปุ๊บ นี่ no ไป อันนี้ก็ cancel ไป อ่ะ ก็ประมาณนี้ เนี่ย ได้ละ Cheat Engine เจ็ดจุดห้า จะใช้ก็เนี่ย ตามนี้เลย ตามที่เคยสอนในคลิป ก็คลิปนี้ สั้นรวบรัดง่าย โอเค ตามนี้ครับ ลองไปหาโหลดเอา